ดงความยินดีกับกองทัพภาคที่ 3
ใช่ค่ะ โดยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ร่วมงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 3 ครบรอบ 122 ปี ย้ำถึงภารกิจปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพี่น้องประชาชนภาคเหนือค่ะ ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะ ร่วมงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 3 ครบรอบ 122 ปี โดยมีพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ให้การต้อนรับในโอกาสนี้ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกได้ขึ้นแท่นรับ ความเคารพจากแถวทหารกองเกียรติยศ และถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ 3 พระองค์ ก่อนเป็นประธานในพิธีทางศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลที่ล่วงลับ ท่ามกลางอดีตผู้บัญชา ขออภัยค่ะ ท่ามกลางอดีตผู้บังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนร่วมเป็นเกียรติในพิธีนี้ด้วยค่ะ โอกาสนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติคุณให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือค่ะ ส่วนราชการและบุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพภาคที่ 3 พร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการ นวัตกรรมของหน่วย โครงการทหารพันธุ์ดี และผลิตภัณฑ์แม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ด้วยค่ะ
การที่ยึดเอาวันที่ 20 สิงหาคมนะครับของทุกปีเนี่ย เป็นวัน กองทัพภาคที่ 3 ครบรอบเนี่ยเพราะว่า เป็นวันปราบกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ได้สำเร็จเป็นวันคล้ายวันสถาปนา กองทัพภาคที่ 3 ครับเป็นกองกำลังรบหลักของพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัดภาคเหนือ ภารกิจยาวมากนะครับตั้งแต่เรื่องของทำนุบำรุงเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การป้องกันประเทศ
ค่ะ
การรักษาความมั่นคงสงบเรียบร้อย การกำกับดูแลแนวชายแดน การช่วยเหลือประชาชน ปฏิบัติภารกิจต่อภัยคุกคามที่มิใช่สงคราม เพื่อความมั่นคงในด้านต่างๆ เรื่องของการสกัดกั้น การปราบปรามยาเสพติด การสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีโดยผิดกฎหมาย ตลอดจนช่วยเหลือพี่น้องประชาชน